สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับนะครับพระสมเด็จชินบัญชรนะครับวันนี้มาอีกหนึ่งชุดนะครับมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันนะครับเผื่อมีองค์ไหนชอบถูกใจพี่นะฮะเดี๋ยวลองเลือกชมดูไปมาพร้อมกันพี่ชายนะครับเดี๋ยวนี้ครับเรามาเริ่มจากรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะถูกใจองค์ไหนนะทักมาได้เลยนะพี่นะไอดีไลน์และเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่นะเดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกเลยพี่นี่ รายการแรกมาชุดสวยคมๆเลยฮะสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อโซนติดจีวรนะครับรายการนี้ติดจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับนี่ฮะรายการแรกนะครับเป็นติดจีวรนพระอาจารย์สุริยันนะครับเลขโคดอับเบอร์มาเลขแปดสิบเก้าด้านหลังปิดแผ่นเงินฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสําหรับรายการที่หนึ่งครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่2เป็นรายการเดียวกันพี่ชายนะครับรายการนี้เรียกวจะเบอร์72ครับนี่นะครับ25 0บาทเหมือนกันนะครับนะของพระอาจารย์สุรยันนะครับเป็นจีวรพระอาจารย์สุรยันนะครับนะ แต่รุ่นนี้เป็นของผูศิลานะพี่นะเนะี่ยเขาใจผิดนะครับรายการนี้เป็นมวลสารนะครับพระาจารสุรยันนะครับพร้อมอ่าพุทธวิเศษพร้อมกันด้วยนะครับรายการนี้เอาไปครับ2 5 0บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่3เลขค้นตัวเบอร์มาเลขห้า24 รายการนี้เป็นเนื้อโซนฝังพลเศเกจินะครับนะลุงปู่เวรนี่ครับนะมวลสารจากลุงปู่เวรพี่ชายเลขโคนเบอร์ใหม่เลขเอ่อห้าสิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้สองร้อยยี่สิบาทครับพี่ชายรายการที่สามฮะต่อมารายการที่สี่ครับโทวทีพี่นะครับรายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ํามันฮนะ นี่ครับใครชอบคลาสสิกต้ององค์นี้เลยรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับวัดบางขุนพรมเลขโคดเบอร์89เลขโค้ดเบอร์89ดูยันข้างหลังคมๆพี่นะครับเลขโคดเบอร์89ครับรายการนี้เอาไป240บาทครับพี่ชายรายการที่4ี่ฮะ ต่อมารายการที่5ครับเลขโคดนัวเบอร์มาเ 1, ลข140รายการที่5เลขคดนัวเบอร์มาเ 1, ลข140อันรายการนี้นะครับเป็นเนื้อโซนนะครับอ่ารายการหน้ากากมหาชนวนนะครับไอ้หน้ากากนวะพิจารณ์ทีนี้นะครับหน้ากากนวะนะครับส่วนองค์พื้นนะครับเป็นคุกผงงาช้างแล้วก็มวลสารเก่าจากวัดนะครับนี่มวลสารเก่าจากวัดโพสิจะอาดนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลยนะการณวะนะองค์นี้ผมขอแบ่งปันเาบาพี่นะครับน้องขอที่300บาทปอพี่นะครับองนี้ผมขอที่300้บาทปอครับนะรายการที่5้า ต่อมารา,รายการที่6ครับรายการที่6เลขค้ดจังเบอร์มาเลข56รายการนี้เป็นมวลสารเก่านะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับเป็นมวลสารเก่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับเลขรร 5, 5, 6, คดจังเบอร์56ฮะรายการนี้ขอ240บาทพอพี่นะครับ240บาทพอพ,พี่มวลสารเก่านะปู่หมุนนะครับ,ร,บรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่เ็เลขคูณตเบอร,บอร์หมายเลขหนึ่งครับรายการนี้จะพาไปวิ่ชายกับรายการนี้เนื้อดินเผาพระอาจารย์อดีเรกครับนี่เนื้อดินเผาพระอาจารย์อดีเรกครับเลขคูณตัเบอร์ห1งหนึ่งด้วยนะเอาไปพี่ผมแบ่งปันให้วันนี้นะครับสองร้อยห้าสิบาทพอพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดครับโอ้โหนี่นะเนื้อแนะนาครับเลขคูณตัเบอร์หนึ่งเก้าแปดใครชอบผงน้ามันนะผงน้ํามันอ่าคมๆนี่ตรงอง,งี้เลยนี่ฮะ พี่ดูมวลสารข้างหลังลอยนะเนี่ยนะพี่ดูนะครับพี่ดูอ่าเขาเรียกว่าคาถาชิ้นน้ำมันชอนลอยขึ้นมาเลยพี่ระับเนื้อนี้นะรายการนี้นะ่ครับนะเป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับอาจารย์ต้อมวัฒสแบงเนี่ยนเะนี่ยนะเดี๋ยวไหมลอยเลยนะสวยๆเลยเนื้อนี้ผมแนะนําเลยใครชอบคลาสสิกตรององนี้เลยนะครับรายการนี้เอาไป2 5 0บาทพอพี่ชายสำหรับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9นะครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนสีแดงครับนะเลขคู่ะเบอร์108ครับหน้ากากมหาชนวนฮะรายการนี้ครับรายการที่9นะครับนะเอาไป2 5 0ิบาทนะครับต่อมารายการที่10นะฮะร,รายการที่ส0เลขคู่ะเบอร์62รวมกันไนี8ครับ เนี่ยฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับหุ้มทองนี่รายการนี้เป็นผงใบลานหุ้มทองนะองค์นี้ผมขอ350บาทนะครับ350บาทพี่ชายหุ้มทองนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเลขคนจำนวนหนึเนะครับรายการนี้นะครับเป็นหน้ากาดเงินแท้นะครับหน้ากลาดเงินแท้ผมขอแบ่งปันให้ที่350บาทนะครับสำหรับรายการที่11นะครับ3า0บาทนะพี่นะหน้ากลาดเงินแท้ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่เป็นเนื้อโซนสีส้มครับ หน้ากากมหาชนมวดศาสตร์นะครับรายการที่12รายการนี้เลขคนตัเบอร์นะครับ1 2 5เอาไป2 5 0บาทครับพี่นายสำหรับรายการที่12ฮะต่อมารายการที่13เลขคนตัเบอร์มาเลข67ครับรายการนี้เลขโค้ตั้เบอร์มาเลข67ครับรายการที่13นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนะฮะโซนนะฮะฝั่งแบงค์ขันถุงหลวงปู่มหาศิลาครับ นี่นี่แบงค์ควันถุงปู่มหาศิลานะเลขคนละเบอร์หกสิบเจ็ดนะรายการนี้นะแบงค์ควันถุงปู่มหาศิลาขอที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่14เลขคนจัเบอร์147เครับเลขคนจเบอร์147ครับรายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อมวนสารเก่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตป์ตลาดมครับนี่เอาไปครับหมวสนสารเก่าหลวงพ่อก,กวยครับรายการนี้เอาไป250บาทพอพิจใหญรายการที่1 4บครับต่อมารายการที่15ครับนะเลขคนบะเบอร์มาเลข็ดสรวมกันได้9ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ํามันนะครับ เป็นผงน้ำมันมวลสารหลวงพ่อสุริยันครับมวลสารหลวงพ่อสุริยันครับเอาไป2องบาทครับพี่ชายเลขคนเบอร์เลข,ขเจ็ดสิบสองรวมกันได้เก้าครับนี่ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกครับรายการที่เลขคนเบอร์หนึ่งหกเจ็ดรายการนี้มาเป็นโซนเหลืองแสงฮะนี่ฮะร,รายการที่มาเป็นโซนเหลืองแสงครับเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองรอยยี่สิบาทครับสาหรับรายการที่สนะิบหกฮะ ต่อมารายการที่ท7เลขคดตัเบอร์เลขสองนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาพระอาจารย์อันดิเรครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาพระอาจารย์อันดิเรครับรายการที่17นะครับแบ่งปันให้220บาทครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไป,ปพี่รายการที่ท8เลขคดตัเบอร์หมายเลขสรายการนี้นะครับนี่รายการนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับนะสีประจําวันเกิดนะครับนี่ นะฮะสวยๆเลยเอาไปสองร้อพอพี่สำหรับรายการที่18นะครับต่อมารายการที่19ครับรายการที่19เลขคู่ตั้งเบอร์เลขเจครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนฝั่งโอยเซกเกจินะครับหลวงพ่อทองวัดบันไล่นะฮะสิบเอกหลวงพ่อคูนะฮะร,รายการนี้เอาไป220บาทคยี่สิบใบใชิชายสำหรับรายการที่19บเครับ ต่อมารายการที่20เลขค้นําเบอร์มาเลข128ครับรายการ20เลขค้นเบอร์มาเลข128ครับรายการนี้นะครับเป็นโซนเหลืองแสงสีเขียวเหลืองแสงครับนะเอาไปพารณายรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่220บาทครับถูกใจใครปิดเงินเข้ามาได้ครับรายการที่20ครับ ต่อมาครับรายการที่21รายการสุดท้ายครับรายการ21รายการสุดท้ายครับรายการนี้ฮะเลขคนจัเบอร์มาเลข32ครับเลขคนจัเบอร์มาเลข32รายการนี้เป็นเนื้อโซนปัดทองครับเนื้อผงทูบ108วัตต์นะครับปัดทองรายการนี้เอาไป240บาทครับพี่จ่ายนะครับนะรายการที่21ครับ วันนี้มีเพียงันที่21รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะครับพี่พนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่อดีตและเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนองกราบขอขอบคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณกม,มากครับ